สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคลิปนี้เราจะมาส่อง ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณและคนที่เขาเลือกณตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไรนะคะช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคุณเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรและช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคนที่เขาเลือก หรือว่ามือที่3ก็ได้ตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไรนะกด subscribe ไลค์แชร์นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงนะคะ เราอาจจะเป็นคนเก่าของเขาหรือว่าเราอาจจะเป็นคนใหม่ของเขานะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกร Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ แอร์ธาตุลมมิถุนกุม Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Earth ธาตุดินพฤษภมังกร เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ Virgo ราศีกันย์ธาตุดินตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา 2-3 คนนะคะมี18 21 19 26 5 25 4 และ 6ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรนะมาดูเรื่องราว ขอดูซิว่า คุณเป็นใคร ในชีวิตของเขาตอนนี้เวลานี้ คุณเป็นใครในชีวิตของเขาคนที่คุณถามถึงนะคะ คุณเป็นใครในชีวิตของเขาณตอนนี้เวลานี้10ใบ The World คุณเป็น เรียกได้ว่า เป็นคนดีในชีวิตของเขานะคะคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกคิดถึงเสียดาย นะคะช่วงวันเวลาในอดีตคุณเป็นคนที่อยู่ไกลจากเขามาก ซึ่งเขามองว่าอดีตคุณ เคยรักเขา มากเลยนะคะ เป็นหนึ่งในใจเขาคนเดียวเลย The Empress เนี่ยนะคะไม่มีไพ่ใบไหนที่จะแบบ เรียกว่า เหนือกว่า The Empress แล้วแหละนะคะคุณเป็นภรรยาที่ดีคุณเป็นคนรักที่ดีคุณเป็นคนที่น่ารักนะคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขนะคะเวลาที่เขาอยู่กับคุณคุณเป็นคนในครอบครัวของเขาคุณเป็น แม่ของลูกเขานะคะคุณเป็นที่แบบ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา อยากครอบครองอยากอยู่ด้วยอยากได้อยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วย อยาก คือแบบ อยากใช้ชีวิตนะคะบั้นปลายชีวิตอยู่ด้วยกับคุณ คุณเป็นคนที่สามารถทำให้เขาแบบมีความสุขนะคะหลุดพ้นออกจากความทุกข์ได้ทั้งหมดทั้งมวลคุณเป็นคนที่จะทำให้เขาสามารถจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะเขามองคุณขนาดนี้เลยนะ รู้สึกว่าเขาเสียดายคุณอะ ที่เขาไม่ได้เลือกคุณไม่ได้แต่งงานกับคุณ เขาเสียดายที่เขากับคุณอยู่ไกลกันเขาเสียดายที่เขา ไม่สนใจคุณนะคะทั้งๆที่คุณอุตส่าห์นะคะมาสนใจเขามารักเขามาชอบเขาเขาเสียดายที่เขา เหมือนครอบครองคุณไม่ได้อะ เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอยากมีคุณในชีวิตแต่ นะมันเหมือนกับว่าเหมือนกับโชคชะตาฟ้าลิขิตอะ The Judgment วิบากกรรมนะคะ หรือว่าในเรื่องของ ความสัมพันธ์มันอาจที่จะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคุณเหมือนเป็นดอกฟ้าเลย เขาเป็นเหมือนใครก็ไม่รู้อะนะที่แบบต่ำต้อยต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปเลย <laughs> ณตอนนี้เวลานี้นะคะ นี่คือพลังงานของเขานะที่แบบรู้สึกว่าคุณ เป็นขนาดนี้เลยในชีวิตของเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะ ส่วนนะคะอีกคนหนึ่ง เป็นอะไรในชีวิตของเขา คนที่เขาเลือกนะคะขอไพ่10 ใบ อีกคนคนหนึ่งเป็นอะไรในชีวิตของเขา เป็นแม่มด <laughs> The High Priestess อีกคนหนึ่งนะคะซึ่งเขาเลือก The High Priestess เนี่ยนะเดี๋ยวดูไพ่ขยายอื่น เป็นคนที่แบบมี เสน่ห์นะมีความสวย มีในเรื่องของเวทมนต์คาถานะคะที่ทำให้เขารักแล้วก็สนใจอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ไปลุ่มหลงผู้หญิงผู้ชายคนนั้นหัวปักหัวปั๊มโดยที่เขาอาจจะไม่ได้เต็มใจอ่ะดูสิความรู้สึกของเขาคือเขาไม่ได้เต็มใจที่จะไปเลือกคนนั้นนะมาเป็นคู่ครองมาเป็น The Empress นะ แต่เผอิญว่าวิบากกรรมนะมันบังคับเขาให้เขาต้อง เลือกผู้หญิงผู้ชายคนนั้นมาเป็นภรรยามาเป็นคนรักเหมือนคนนั้นใช้เสน่ห์ใช้มารยานะคะ The Star ความสวย นะความสวยเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายนะคะทำให้เขาลุ่มหลงทำให้เขาเปทำให้เขาแบบดูสิไปไหนไม่รอดอ่ะ นะคะ The Empress คนที่เขาเลือกอ่ะ นะคะผูกมัดเขาด้วยกฎหมายผูกมัดเขาด้วยเวทมนต์คาถาผูกมัดจนเขาแบบไปไหนไม่รอดจากคนคนนี้นะคะคนคนนี้คือแบบคุมเขา นะคะทำให้ควบคุมเขา เขาไม่สามารถจะไปไหนได้ไปหาคุณก็ไม่ได้ทั้งที่เขารู้อยู่แก่ใจว่า เขาอะรักคุณ นะเหมือนเขาโดน เวทมนต์คาถา นะคะหรือว่าเหมือนกับหลงผิดไปชั่ววูบอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วพอเหมือนรู้สึกตัวอีกทีกลับมาไม่ได้กลับมาหาคุณไม่ได้ เนี่ยไพ่เดอะมูนอะคือความทุกข์ใจ ไพ่ The Tower คือการที่แบบ มีการจบในชีวิตของเขาเลยอ่ะคือเป็นในเรื่องของวิบากชีวิตเลย สิ่งที่เขาต้องเจอแล้วเขาก็หลีกหนีไม่พ้นด้วยมันเกิดเร็วมาก นะอยู่ดีๆก็ปั้งขึ้นมาเลยเหมือนเขาโดนเวทมนต์อ่ะ เหมือนเขาโดนผูกมัดด้วยกฎหมายด้วยเวทมนต์ด้วยคาถานะคะถูกมัดไว้ ไปไหนไม่รอดกลับมาหาคุณก็ไม่ได้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดต่อคนที่เขาเลือกนะ มองว่าผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเป็นพ่อมดเป็นแม่มดไปเลยทีเดียวเชียว นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณและมือที่สามมาดูซิณตอนนี้เวลานี้ ความคิดความรู้สึกของเขานะคะที่เขามีต่อคุณก็จะแบ่งไพ่เป็น2กองนะคะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นของคุณนะคะอ่านครั้งแรกและฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นของ คนที่เขาเลือกนะคะไม่ว่าจะมาก่อนหรือว่ามาหลังนะ คุณนะคะความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ คุณดื้อ เขาส่องดูคุณนะคะคุณเป็นคนที่แบบ เรียกว่าดื้อ ดื้อหัวชนฝาเลยเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจมากๆคุณเหมือนกับว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณไม่ง้อใคร นะคุณไม่ให้เขาแบบมาทำร้ายจิตใจคุณอีกแล้ว คุณไม่อยากจะให้เขาติดต่อมาหาคุณนะไม่อยากจะให้เขาส่งข้อความมาหาคุณ นะแม้เขาจะมีการส่องการดูหรือว่าคุณอาจจะคิดถึงเขานะอาจจะไปส่องไปดูเขาแต่มีความรู้สึกว่าคือแบบ ไม่ต้องการอีกแล้วไม่ต้องการให้เขา มาเข้ามาในชีวิตของคุณอีกแล้วประมาณเนี้ยเหมือนคุณตัดสินใจที่จะไม่ติดต่อกับเขาไม่ติดต่อหาเขานะคะ ไม่มีสถานะอะไรให้กับเขาด้วยไม่พูดไม่คุยบางคนท่านคือแบบเจ็บแล้วจำนะคะเจ็บแล้วทน <laughs> นะคะไม่ทน นะเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบ เหมือนพยายามที่จะปิดกั้นตัวเอง นะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองโซเชียลนะอาจจะมีการที่แบบเหมือน ไม่รับเขาเป็นเพื่อนไม่ติดต่อไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ก็อาจจะมีหลายช่องทางที่เขาสามารถจะพูดคุย หรือว่าสืบเสาะนะเรื่องราวชีวิตของคุณผ่านการทำงานของคุณผ่านเพื่อนนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะเขายังไม่ลืมคุณนะคะแล้วก็ยังถามเรื่องราวของคุณอยู่ว่าคุณเป็นยังไงอยู่ยังไงคุณใช้ชีวิตยังไงคุณทำงานอะไรยังอยากจะติดต่อมาหาคุณอยู่นะคะนี่คือสิ่งที่เขาทำอยู่นะตอนนี้เวลานี้ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรต่อคุณ เขายังคิดอยากที่จะแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่หรือว่าเหมือนกับ อยากจะอยู่บ้านหลังเดียวกันกับคุณอะ แต่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนหรือว่าเดินทางมาหาคุณหรือว่าเปิดเผยสถานะความสัมพันธ์กับคุณได้ นะคะมันเหมือนกับว่าถ้าหากคุณเป็นตัวจริงเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเคยแต่งงานเคยเป็นครอบครัวเขาแล้วตอนนี้คือแบบจบกันแล้วนะ ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันแล้วเพราะว่าเขาน่าจะไปเลือกอีกคนหนึ่งอะนะคะแม้เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณอยากจะติดต่อมาหาคุณมากแค่ไหนก็ตาม แต่รู้สึกว่าสถานะตอนนี้ให้คุณเป็น number one ไม่ได้อีกแล้ว นะเพราะว่าเขาเลือกคนนั้นไปแล้วไง เขาเลือกชัดเจนกับคนนั้นไปแล้วมีกฎหมายคนนั้นมีกฎหมายรับรองนะคะ แล้วก็ทำอะไรกับคุณไม่ได้คุณก็นิ่งคุณก็เฉยคุณก็ปล่อยเหมือนกันอะเหมือนคุณก็เหมือนกับว่าไม่แสดงออกท่าทีความรู้สึก นะอะไรกับเขาเลยทำให้เขาเครียดมากเลย กับการที่แบบคุณเมินเฉย ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เวลานี้ยังรักคุณอยู่นะคะยังอยากจะติดต่อยังอยากจะเดินทางมาหายังอยากจะพูดคุยยังอยากจะเจรจานะคะยังอยากจะบอกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือแบบ The Empress ขึ้นฝั่งคุณนะคะคุณยังเป็น number one ในใจของเขาอยู่ แม้คุณกับเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแต่เขายังพร้อมที่จะให้ นะพร้อมที่จะให้ความสัมพันธ์ พร้อมที่จะอยู่กับคุณนะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำไงดีอะกับการที่จะติดต่อมาหาคุณเขาไม่รู้อะไรเลย เขาไม่รู้ว่าจะแบบแก้ไขสถานการณ์ยังไงดีนะเขาสับสนไปหมดแล้วความรู้สึกของเขาคือแบบทำไมต้องเลือก ฝั่งโน้น ในเมื่อตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกรักเนี่ยเห็นไหมตัดสินใจลังเลอยู่ นะตอนนี้ก็แสดงว่า ความรู้สึกของเขาคือแบบถ้าหากเขาอยู่ฝั่งโน้นไม่มีความสุขแล้วเขาต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์แล้วแหละต้องเลือกแล้วนะคะต้อง ชัดเจนกับความรู้สึกตรงนี้แล้วนะคะฉะนั้นณตอนนี้เวลานี้เขาอยู่ในสถานะของเหตุการณ์ของการตัดสินใจที่จะเลือก แล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขาตัดสินใจ อยากจะเลือกคุณอะนะคะ ทั้งๆที่เขารู้ว่าเขาต้องเลือกคุณทั้งๆที่เขารู้ว่าคุณคือคนที่เขารัก แต่ทำไมเขากลับนะคะกลับไปหาคนนั้นล่ะกลับไปอยู่กับคนนั้นล่ะนะคะทั้งๆที่ไม่มีความสุข นะการไม่เลือกคุณทำให้เขาไม่มีความสุขการที่ไม่ได้อยู่กับคุณทำให้เขามีความสุขเขาหวังว่าการที่เขากลับไปหาฝั่งนั้น น่าที่จะมีเรื่องของ ไปเคลียร์อะไรบางอย่าง นะคะไปจบอะไรบางอย่างเพื่อที่จะกลับมาหาคุณทั้งๆที่เขารู้เนี่ย The Wheel of Fortune มันมีการวนเวียนกลับมาเจอกันระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะเขายังคิดว่าชีวิตรักของเขากับคุณมันยังไม่จบนะ เขาให้คุณเป็นคู่รักของเขา นะคะเขายังรู้สึกที่แบบอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณเขาโกรธตัวเองมากๆเลยกับการตัดสินใจกลับไปในความสัมพันธ์ณตอนนี้เวลานี้ นะคะ นี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคุณยังเป็นคู่รักของเขาอยู่และเขายังคิดอยากจะกลับมาหาคุณอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า กับอีกความสัมพันธ์หนึ่งกับอีกคนหนึ่งที่เขาเลือกเนี่ยตอนนี้เวลานี้เป็นยังไง ตั้งดาบใส่กัน นะคะมีเล่ห์เหลี่ยมมีกลอุบายนะคะทำเป็นเฉยทำเป็นนิ่งทำเป็นแบบเรียกว่าไหลตามน้ำอ่ะ นะเหมือนกับว่าตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานทำมาหากิน นะคะแล้วก็ดูแลกันไปรอ เหมือนเขาพยายามที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันหมดเวรหมดกรรมอ่ะนะคะเหมือนเขารอการตัดสินใจหรือว่าการที่เขาทำเมินเฉยใส่คนที่เขาเลือก นะเพื่อที่จะยุติความสัมพันธ์กับคนคนนี้เหมือนเขาไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งกันเลยนะ เหมือนความรู้สึกของเขาการกระทำของเขาตอนนี้คือแบบเมินเฉยกับคนที่เขาเลือกมากเลย ไม่ได้มีสถานะอะไรกันไม่ได้แสดงออกว่ารักว่าชอบนะกับฝั่งที่เขาเลือกเลยอะนะคืออยู่ไปวันๆหนึ่งนะคะแล้วก็หัวใจก็คิดถึงคุณ นะแล้วก็รอวันที่แบบจะจบความสัมพันธ์อะรอในเรื่องของ The Judgment นะคะ วิบากกรรม นะคะหมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันชดใช้ซึ่งกันและกันจบละจะได้ไปสักทีจะได้มาหาคุณสักทีอารมณ์เนี้ยนะคะเหมือนกับว่ายอมที่จะหาเงินปนเปื้อฝั่งนี้จนพอใจอะหรือว่ามีข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างกับฝั่งเนี้ยนะคะเพื่อที่ให้ฝั่งนี้พอใจ นะอาจจะมีการยื่นข้อเสนอ นะคะ ดูสิพยายามที่จะเหมือนกับว่าใช้ชีวิตให้มีความสุข แต่ใจเนี่ยนะยืนรอคุณยืนมองคุณยืนส่องคุณอยู่นะคะแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะคะคุณจะไม่ไปไหนคุณจะยังคิดถึงเขาคุณจะยังรอเขาอยู่นะคะ ส่วนกับคนที่เขาเลือกณตอนนี้เวลานี้รู้สึกว่าคือก็เหมือนกับช่วยเหลือกันไปพูดหรือว่าทำดีต่อกันไปนะคะพยายามที่จะตะล่อมตะล่อม นะหาข้อยุติ บางสิ่งบางอย่างว่าเธอ เนี่ยถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขเนี่ยเราหย่ากันดีไหมเราแยกกันอยู่ดีไหม เราจบความสัมพันธ์ดีไหมแล้วก็ต่างฝ่ายต่างคนต่างไป อารมณ์นี้เหมือนเขาอยากจะพูดแบบนี้ดูสินะเขาพยายามจะทำตัวแบบ ทำตัว เจ้าชู้ทำตัวที่แบบ ไป โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์กับคนอื่นไปเรื่อยเปื่อยเพื่อที่จะให้คนที่เขาเลือกณตอนนี้เวลานี้ความสัมพันธ์ที่อยู่ตอนเนี้ยเบื่อหน่ายเขา นะเบื่อหน่ายกับความเจ้าชู้ของเขาจะได้ปล่อยเขาไปสักทีดูเขาทำตัวนะดูเขาทำตัวแบบทำให้ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้เวลานี้เบื่อเซ็งนะคะจะได้ปลดปล่อยเขาสักทีแล้วเขาจะได้ไปหาคุณ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ณตอนนี้เวลานี้กับฝั่งที่เขาเลือกเนี่ยกับฝั่งที่เขาอยู่ด้วยใช้ชีวิตอยู่ด้วย ไม่เอาไม่อยากได้ไม่อยากอยู่แล้วนะคะไอ้ที่กลับมาเนี่ยเพื่อที่จะเคลียร์ ให้ตัวของเขาเอง และคนที่เขาเลือกเนี่ยคือแบบเลิกที่จะตอแยฉันได้ไหม เลิกที่จะแบบผูกมัดฉันได้ไหมนะคะเลิกที่จะตามตื้อหรือว่าเกลียดฉันก็ได้ โกรธฉันก็ได้โมโหฉันก็ได้แล้วก็ปล่อยฉันไปสักทีอารมณ์เนี่ยเหมือนตัวเขาเนี่ยนะคะ พยายามที่จะทำตัว ให้เป็นที่น่ารังเกียจ ของความสัมพันธ์คนที่เขาเลือกเนี่ยนะคนที่เขาอยู่ด้วยนะตอนนี้เวลาเนี้ย แล้วเพื่อที่จะ ให้คนคนนี้เบื่อหน่ายเขาแล้วก็เหมือนกับไล่ตะเพิดเขาไปสักทีอ่ะ เขาจะได้ไปแบบง่ายๆนะคะพยายามทำตัวให้น่ารังเกียจนะทำตัวให้ความสัมพันธ์นะคนที่เขาเลือกมือที่สามก็ได้นะคะ รังเกียจเขาแล้วจะได้ปลดปล่อยเขาไปสักที นะคะดูสิดูเขาทำสิเขาพยายามจะเหมือนกับว่า เหมือนไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวทำตัวเอาแต่ใจตัวเอง นะทำงานหนักไม่มีเวลาที่จะดูแลครอบครัวเหมือนหาเงินหาทองปกตินั่นแหละนะเหมือนขยันทำมาหากินปกติ นะคะทำตัวเหมือนกับว่า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แต่รู้สึกว่านะคะ ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งทำให้มือที่สามเนี่ยนะหวงแหนเขานะรักเขานะคะเพราะว่าเขาเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะให้เงินให้ทองดูแลคนในครอบครัว ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเลยมือที่สามก็ไม่ยอมปล่อยเขาหรอกนะคะ คนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยนะเป็นครอบครัวอยู่ด้วยไม่ยอมปล่อยเขายิ่งรักเขายิ่งหวงแหนเขานะคะ ยิ่งแบบ ไม่อยากจะปลดปล่อยเขาแต่เขาก็ทำตัวแบบนั้นน่ะนะคะทำตัวแบบเรียกว่าสบายๆดูสิ มีในเรื่องของการเงินน่ะนะคะไอ้มือที่สามเนี่ยมันได้เงินไง นะมันก็ไม่สนไม่แคร์หรอกว่า คนของคุณเนี่ยจะทำตัวเจ้าชู้แค่ไหนสำมะเลเทเมานะโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์กับใครแต่สิ่งที่มือที่สามได้ก็คือเงินทอง นะคะ มีการหยิบยื่นช่วยเหลือกันและกันอยู่ก็เลยทำให้คนของคุณแบบ มือที่สามไม่ยอมปล่อยให้มาหาคุณนั่นเองนะคะ อิสระเสรีแบบนี้นี่เองเขาถึงอยู่ได้ไง มาดูซิว่า ถ้าจะให้เขาเลือกนะคะ คนของคุณเนี่ยถ้าจะให้เขาเลือกเขาจะเลือกใคร มาดูซิ การทำนายดวงนะคะแรนดอมเป็นพลังงานของแม่หมอฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ถ้าจะให้เขาเลือกนะเขาจะเลือกใครระหว่างคุณ กับคนที่เขาอยู่ด้วยนะตอนนี้เวลานี้คุณ Nine of Pentacles นะคะคนที่เขาอยู่ด้วยนะตอนนี้เวลานี้ โอ้โหทะเลาะกันบ้านแตก เขาคงไม่อยากจะอยู่กับอะไรที่มันแบบทะเลาะกันบ้านแตกหรอกนะคะ3วันดี4วันทะเลาะเนี่ยนะคะรู้สึกว่าไม่มีความสุขนักกับฝั่งเนี้ย นะแต่ก็ เลิกไม่ได้จบไม่ได้เพราะว่ามีในเรื่องของการหยิบยื่นช่วยเหลือ นะคะอาจจะมีลูกมีครอบครัวมีภาระร่วมกัน นะคะส่วนตัวคุณเนี่ยถ้าให้เลือกเขาก็เลือกอยากจะอยู่กับคุณนะ แต่มันอาจจะไม่ได้ นะคะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของเขา นะคะฟังแล้วไม่ต้องเก็บไปฝันเก็บไปคิด นะคะแต่นะใดๆแล้วก็คือยึดหลักของความถูกต้องไว้ก่อนนะ รักตัวเองให้มากๆแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่สำคัญในชีวิต นะใช้ชีวิตให้มีความสุขกับปัจจุบันนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ